ในวันนี้ FISCHS ก็ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำการสรุปอัปเดต FISCHS ทั้งหมดเลยนะว่าในอัปเดตนี้นั้น FISCHS นั้นทำการเพิ่มอะไรมาบ้างนะ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ โอเค ไปดูคลิปกันเลยไป let's go โดยที่วันนี้ครับ FISCHS ก็ทำการอัปเดตมาใหม่นะ ก็จะมีอัปเดตต่างๆ มากมาย ก็มีตั้งแต่เพิ่มปลา buff หรือ nerf เบ็ดต่างๆนะ โดยหลักๆก็จะมี 2 อันนะ ก็อย่างอื่นมันไม่มีอะไรมากมายนะ พวกมีแก้ bug เล็กๆน้อยๆนะ ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะแต่หลักๆก็จะมีทั้งหมดเพิ่มปลามาทั้งหมด 2 ตัวนะ แล้วก็เป็น buff แล้วก็ nerf เบ็ดนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่านี้มีอะไรบ้างนะ โอเค เรามาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะ ก็จะเป็นพวกปลาใหม่นะ โดยที่ปลาในอัปเดตนี้นะที่เขามาเด่นๆเลยนั่นคือเป็นปลาออก้านะ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของปลาออก้านะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็คือปลาออก้านั้นหรือปลาลามแบบไทยๆเราก็เรียกเขาว่าฉลามวาฬนะนี่ครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะ โดยที่รูปร่างเขานั้นเหมือนจะแบบว่าหนีหลบภัยหนีอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าถ้าดูสังเกตดีนะครับก็จะมีรอยข่วนตรงในแดนนี้นะ ก็เหมือนว่าเขาโดนแบบสัตว์อะไรโจมตีมาสักอย่างนะก็เนี่ยครับหน้าตาประมาณนี้เลย โดยเจ้าออก้านะเวลามันเกิดนะครับก็จะเกิดเหมือนกับตัวพวกปลาปกตินะก็คือแบบปลาปกติพวกปลา exotic อะไรนี้ก็จะเป็นพวกปลาเมกาโลดอนหรือคราเคนอะไรแบบนี้มันก็จะสุ่มเกิดตามนั้นเลยนะ โดยการเกิดมันนะก็จะเป็นประมาณว่ามันจะแบบว่าว่ายน้ำนะก็คือมันจะมาเป็นฝูงก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปดูกันนะนี่ครับมันจะมาเป็นฝูงนะก็อยู่กันเป็นฝูงประมาณนี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะว่ายน้ำมาซึ่งในฝูงนั้นมันจะมีปลาออก้าทั้งหมด 5 ตัวนะ ก็คือคนในเซิร์ฟนะสามารถตกได้ทั้งหมด 5 ตัวนะ ก็คือตกเท่าไหร่ก็ได้กี่ตัวก็ได้นะ แต่ในเซิร์ฟมันจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะในรอบนึงนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับปลาออก้านั่นเองนะ ส่วนก็พวกร้าน bobber อะไรต่างๆนะก็จะมีเพิ่มนะครับ bobber สำหรับออก้านะนี่ครับราคาลดจาก 4,999 Robux เหลือ 899 อยากให้ขายของให้ออกขนาดนั้นเลยก็จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ครับแล้วแต่ความศรัทธาของดูนะครับก็จะมีนี่ครับ skin ออก้านะก็เป็น skin คิงรถนะครับนะนี่299นะแล้วก็มี skin นี่ครับ skin คาเคนรถนะที่เพิ่มมาแล้วก็มีครับนี่เลยเป็น skin โพไซดอนรถนะครับในนี่ซึ่งมี limited นะแค่15,000อันนะก็ราคา1,499 Robux นะก็ใครจะซื้อก็ซื้อครับนะส่วนผมไม่ซื้อนั่นเองนะก็เป็น bobber ประมาณนี้เลยนะที่เพิ่มเข้ามานะก็ผมไม่สนใจสักเท่าไหร่นะครับนะโอเคมาตัวที่เนื้อหาหลักของในวันนี้ก็คือเบ็ดนี่นะโดยการที่เบ็ดนั้นมีทำการโดน nerf โดน buff โดนอะไรหลายอย่างมาก็ถือว่าเยอะเลยนะแต่เราจะเอาที่ nerf ก่อนแล้วกันนะซึ่งเบ็ดที่โดน nerf นั้นก็จะมีแบบว่าหนักๆหน่วงๆก็คือเบ็ดนี้ครับเบ็ดเวล1,000นั่นเองนะครับก็เป็นเบ็ดที่โดน nerf แบบโคตรของโคตรหนักเลยนะก็โดยที่ถ้าใครจำได้นะพวกเบ็ดไอเบ็ดที่แบบว่าเราปล่อยแสงอ่ะเป็นแสงใช่ปะปล่อยลงมาในน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะแทบเต็มหลอดเลยมั้งถ้าที่ผมจำได้นะก็มันจะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวขึ้น feedback ให้ดูก็จะเป็นเกือบเต็มหลอดนะก็คือแบบเต็มหลอดเลยนะแต่หลังจากนั้นครับนะก็ตามที่ผมเคยบอกไว้ในไลฟ์สดนะครับนะว่ายังไงเบ็ดนี้ก็โดน nerf นะซึ่งก็โดน nerf จริงๆนะครับนะซึ่งเป็นการ nerf ที่ผมว่าหนักหน่วงพอสมควรนะก็คือลำแสงอาจจะที่เราปล่อยออกมาใช่ไหมมันจะเต็มหลอดเลยแต่นี่ครับเวลาปล่อยออกมามันจะเหลือแค่ครึ่งหลอดครับแล้วที่เหลือเราก็ต้องตกเองนะครับโอ้โหถือว่า เศร้าใจนะครับสำหรับคนที่ฟาร์มวิวมาจนถึงเวลพันแล้วก็ได้ใช้เบ็ดไม่นานนะ ก็ถือว่า sad เลยนะ ก็แบบว่าผมขอไว้อะไรเลยแล้วกันนะเองนะ ก็แบบ เศร้าใจจริงโอเคเรามาดูต่อไปครับ ก็มีเบ็ดที่โดน buff มานะครับ เป็นเบ็ดแรกเอาเริ่มจากเบ็ดแรกนะ ก็จะเป็นเบ็ดนี้ครับ Abyssal Spectre Rod นะ เป็นเบ็ดแรกเลยที่โดน buff ขึ้นมานะ โดยที่เขา buff นั่นเองก็คือเป็น buff Resilience ครับจาก 60 เป็น 70 ครับ พี่ครับ Resilience พี่ก็เยอะแล้วนะ 60 นี่ buff เป็น 70 มาโหปลาจะไม่ดิ้นเลยเหรอวะแล้วก็เพิ่ม control เป็น 0.2 นะครับนะนี่ก็ buff มาแค่ 2 อย่างนะ จาก control 0.1 เป็น 0.2 แล้วก็ buff จาก Resilience 60 เป็น 70 นะ ก็คือตอนนี้เป็นเบ็ดที่เรียกว่าไงดีอ่ะ เป็นเบ็ดที่ resilience เยอะที่สุดในเกมเลยมั้ง เพราะว่าปลาน่าแทบจะไม่ดิ้นเลย ใช่ ปลาแทบจะไม่ดิ้นเลยนะ มัน 70 เลยอะก็เอาไปใช้ตกได้นะ แถมก็ทำเป็น infinity ด้วย ก็ถ้าแนะนำจริงอ่ะ เอาเบ็ดเนี้ยไปตกพวกปลาตัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย น่าจะอนาคตนะ เพราะว่าเขาปรับ resilience มาเยอะขนาดนี้ แสดงว่าในอนาคตอาจจะมีปลาที่มันดิ้นเยอะๆอะไรแบบนี้นะ พวกปลา secret ตัวใหม่อะไรนี้อาจจะเป็นแบบว่าปลาใหม่ๆอะไรนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เกม buff มาขนาดนี้ ซึ่งผมก็คาดเดาในอนาคตเลยว่ามันมีพวกปลาโหดตัวใหม่มาแน่นอนนะสำหรับเบ็ดนี้ครับ Abyssal Speaker Rod นะ และเบ็ดต่อไปนะครับที่ทำการ buff มาคือเบ็ด Champion Rod นะ ซึ่งผมเงินจะหมดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อขึ้นมานะนี่ครับเบ็ด Champion Rod นะ โดยที่เขา buff นะครับก็จะเป็น control นะ buff จาก 0.15 นะเป็น 0.2 นั่นเอง แล้วก็ resilience นั้นเพิ่มจาก 5 เป็น 25เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะ ก็ให้มันเหมาะสมกับเป็นราคาแล้วเนี่ยนะ จากเมื่อก่อนนะก็จะประมาณ resilience 5%นะ ก็จะเพิ่มมาเป็น 25 นะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ก็เบ็ดนี้นั้นก็ดูความที่ stat มันก็กากแล้วนะ ถึงแม้มันจะ buff ยังไงมันก็กากกว่าเดิมเลย แต่ก็เพิ่ม resilience มานิดนึงนะเผื่อที่ใครจะอยากสะสมเก็บไว้หรือใช้อะไรก็ให้มันแบบว่าเหมาะกับราคาแล้วนะ ซึ่งสำหรับเบ็ดนี้ก็สั้นๆนะครับนะว่าเบ็ดนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเป็นเบ็ดกากนะ ก็ใครจะซื้อก็ซื้อผมไม่ซื้อนะครับโอเคไปเบ็ดต่อไปกันเลยไป โดยเบ็ดต่อมาครับที่โดน buff นั่นคือเบ็ดนี้ครับ Tempest Rod นะ ถ้าใครจำได้นะครับว่าเป็นเบ็ด Tempest Rod น่ะไอเบ็ดเนี้ยมันจะเป็นเบ็ดราคาแพงที่สุดในแอตแลนติสเลยใช่ไหมครับ และเบ็ดที่โคตรจะง่อยเลยโคตรจะกาก ซึ่งจริงว่าทำการ buff มันเป็นที่เรียบร้อยนะก็นะครับเพิ่มจากลุย speed นะลุย speed อ่ะจากประมาณ 15 เพิ่มเป็น 60 นะ ก็ถือว่าเพิ่มพอสมควรเลยนะ แล้วก็เพิ่ม buff ครับจาก 6 จาก 70ดิไม่ใช่ 60 นะ จาก 70 เพิ่มเป็น 120 เลยนะ ก็ถือว่า buff มาเยอะมากๆเลยนะ จริงเยอะพับแบบเยอะพอสมควรเลยนะนี่ครับสำหรับเบ็ดนี้นะ Tempest Rod นะ โอเค ไปเบ็ดต่อไปกันเลยดีกว่า ไป let's go และเบ็ดสุดท้ายครับที่โดน buff มาก็คือเบ็ดนี้ครับ Zeus Rod นะ ซึ่ง Zeus Rod นั้นก็ได้ทำการ buff ลุย speed มานะ จาก 40 ลุย speed เพิ่มมาเป็น 70 ลุย speed นะ แล้วก็ resilience นั้นก็โดน buff มานะ จาก 15 resilience เพิ่มเป็น 20 resilience นั่นเองนะ ก็เบ็ดนี้ครับก็ทำการเพิ่มตกไวมา ก็ถือว่าเบ็ดนี้ดีไหมก็ดีนะครับนะทำการเพิ่มตกไวมาด้วยนะครับนะก็สำหรับเบ็ดนี้นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้นะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนะคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากไม่ได้สั้นมากนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับว่ามีอะไรมาใหม่มาเพิ่มบ้างครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปครับเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย